กมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
น้ำท่วมยังวิกฤตชาวบ้านยังทนทุกข์กดดันรัฐบาลให้เปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาเพิ่ม อีกทั้งปัญหาการพังคันกั้นน้ำก่อนหน้านี้ สร้างความแตกแยกให้กับชาวบ้านสองฝ่าย จึงเกิดเป็นคณะทำงานประสานรอยร้าว สร้างความเข้าใจให้กับผู้ประสบภัย บทบาทหน้าที่เป็นอย่างไร จะสร้างความปรองดองระหว่างชาวบ้านได้หรือไม่ ติดตามกับ จารุพงษ์เรืองสุวรรณประธานคณะทำงานร่วมเพื่อบริหารจัดการน้ำในพื้นที่กทมในส่วนของรัฐบาล
ครับท่านจารุพงศ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับจารุพงศ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ประธานคณะทำงานร่วมบริหารจัดการน้ำแต่ฟังดูโปรยเหมือนกับว่าจะเข้ามาประสานเรื่องของคนมากกว่า
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
และจริงๆเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ฮะคือเรียนคุณกนกครับเดิมจริงๆผมรับราชการอยู่กรุงเทพมหานครจนเป็นรองปลัดกรุงเทพมหานคร20 กว่าปี
ใช่ฮะ
แล้วก็เจอปัญหาน้ำท่วมเมื่อปี 38 กับท่านปลัดประเสริฐสมรภาแล้วก็ท่านมานะนะฮะ
ครับ อ๋อนี่ชุดปี38เลยฮะ
ซึ่ง ปี 38 เนี่ยรับผิดชอบเรื่องน้ำท่วมกรุงเทพมหานครโดยตรงอยู่แล้วนะครับแล้วสมัยโน้นเนี่ยท่าน
โอ้
ผู้ว่ากฤษดาแล้วก็ท่านประเสริฐเนี่ยแบ่งหน้าที่การทำงานออกเป็น2ฝ่ายใหญ่ๆคือฝ่ายหนึ่งสู้กับน้ำอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
พูดกับคน
พูดกับคน
คุยกับคนพูดกับคน
จัดการเรื่องคน
จัดการเรื่องคนซึ่งผมเนี่ยเป็นหัวหน้ารับผิดชอบทีมพูดกับคน
ตั้งแต่ปี38แล้ว
แต่ก็ปี 38
อ๋อ
ปีนี้ก็เลยทำหน้าที่ทางเดิมเลย
ครับก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมนั่นแหละครับปัญหาต่างๆก็คล้ายๆคลึงๆกันครับ
แล้วสมัยก่อนนั้นปี38เนี่ยมีเรื่องของคนที่จะไปทำลายแนวคัน
มีตลอดแล้วครับ
มีเหรอฮะ
มีฮะ ปี 38เนี่ยที่เรื่องทำลายคันดินเนี่ยนะส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในแนวแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะว่าแนวแม่น้ำเจ้าพระยาสมัยก่อนเนี่ย คันเขื่อนของเราเนี่ยบางส่วนเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบเหมือนอย่างเดี๋ยวนี้นะครับกรุงเทพมหานครน้ำท่วมใหญ่ปี 26แล้วก็มีบทเรียนก็ดำเนินการแผนระยะยาวเป็น10
ครับ
ปี
ครับ
ตอนปี 38เนี่ยก็พอจะสู้กันได้อยู่ระดับหนึ่งแต่พอมาปีเนี้ย54 แล้วเนี่ยทุกอย่างในแนวคันกั้นน้ำต่างๆเนี่ยเป็นคันกั้นน้ำถาวรเป็นส่วนใหญ่แล้วแต่ถึงจะเป็นคันกั้นน้ำถาวรก็จะต้องมีกระสอบทรายเสริมเพราะฉะนั้นกระสอบทรายส่วนเสริมเนี่ยอาจจะมีการรั่วซึมหรือการ
อ๋
ถูกทำลายได้เหมือนกันครับ
กระเสาะได้
อ
ลักษณะ สภาพของปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนเนี่ยมันก็เหมือนกันกับเมื่อปี 38 แต่หนัก
แต่ ว่าคราวนี้ดู หนักกว่าไหมฮะ
กว่าครับหนักก
คนก็หนักกว่าไหมฮะ
ว่าครับเพราะว่า
คือเหมือนกับคนอย่างเราไม่ได้ยกตัวอย่างคลองสามวานะแต่ว่าแต่ละจุดที่จะเข้ามา
ครับ
ไม่ให้ตั้งคันดินไม่ให้แนวกระสอบทรายหรือจะรื้อเนี่ยมันดูคนแบบคล้ายๆกับมาดุกว่าทุกครั้ง
ว่ากันจริงๆเลยนะ เหมือนกันอะสภาพคือความดุความเกรี้ยวกราดเนี่ยนะ แล้วก็ความที่เขาได้รับผลกระทบเนี่ย
ไม่ยอมอ่ะ มันทำให้เขาไม่ยอม
มีอาการเดียวกันมีลักษณะเดียวกันหมดนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยน้ำเนี่ยมวลน้ำมันมามากกว่า
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเวลากระทบคือหมายถ้าเกิดมีการรื้อมีอะไรเนี่ยมันจะกระทบแรงกว่า
อืม
ผลที่กระทบต่อเรื่องของน้ำที่จะ มีกระทบต่อส่วนทางใต้ลงมาเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าถ้าเปิดเนี่ย
เพราะน้ำมันเยอะ
ใช่ใช่
ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้นะฮะ
ใช่ใช่ยังน้อยกว่าเดี๋ยวนี้นะฮะปีนี้มันจะมากกว่า
เออ อืม
แต่ยังไงก็ตามพูดตรงๆนะปี38เนี่ยยังไม่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลย นะ
อืมอ๋อใช่ฮะ
แล้วก็ เขื่อนกั้นริมแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าปัจจุบันนี้
เออ
แต่ปีนี้สมบูรณ์แบบขึ้นกว่าเดิมมีทั้งเขื่อนป่าสักด้วยอะไรด้วยแต่มวลน้ำก็มามากกว่าเดิม
มามากกว่าเดิม
คือถึงแม้เครื่องไม้เครื่องมือเราจะมีเยอะแต่น้ำมันก็มาเยอะเหลือเกิน
ก็มามากกว่าเดิมอีกเหมือนกัน
แล้วพื้นที่ที่ได้ผลกระทบในเขตกรุงเทพเนี่ยก็เป็นพื้นที่เหมือนปี 38ไม่ต่างกัน
ครับ เหมือนกันลักษณะเดียวกันฮะลักษณะเดียวกัน
ฝั่งธนก็แบบนี้ฝั่งตะวันออกก็แบบนี้อย่างนี้เลยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับศาลาธรรมศพพวกถนน
ทวีวัฒนาเนี่ยนะฮะ
ทวีวัฒนาคลองมหาสวัสดิ์เนี่ยก็เดินล่องท่องมากันสมัยปี38กันทั้งนั้นแหละครับครับนะฮะลักษณะเดียวกัน
อ๋อฮะ แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยปัญหามันดูเข้มข้นขึ้นหนักขึ้นเพราะน้ำมันเยอะ
เข้มข้นและหนักเยอะเยอะแล้วก็แนวแตกมีมากกว่า
เมื่อคืนนี้ผมฟังท่านจารุพงษ์ให้สัมภาษณ์กับคุณอรวรรณที่โมเดิร์นไนน์เนี่ย
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านจารุพงษ์บอกว่าคล้ายๆกับน้ำมันจะเข้ามาถึงกรุงเทพชั้นใน ใช่ไหมท่านให้สัมภาษณ์แบบนี้ใช่ไหม
ในแง่กรุงเทพชั้นในวันนี้ยัง
หมายว่าท่านแบบว่าต้องยอมให้น้ำผ่านเข้ามาบ้าง
ต้องยอมมาว่าคำว่าชั้นในในที่นี้เนี่ยมันมีระบบน้ำที่สามารถผ่านลงมานะครับเช่นว่าทางตอนเหนือเนี่ยมีคลองสองนะครับก็คือคลองบางบัวแล้วก็คลองลาดพร้าว
ฮะ ครับ
ก็ลงมาจนถึงประตูสูบน้ำเนี่ยอุโมงค์เนี่ยอันเนี้ย น้ำต้องผ่านตรงนี้ให้ได้
น้ำต้องมายังไงก็ต้องมา
นะผ่านให้ได้ยังไงก็ต้องมาเพื่อที่จะผ่านน้ำออกทางแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วยระบายออกไปให้เร็ว
คำว่าน้ำต้องมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าน้ำจะต้องมาท่วม
โอ้ไม่ใช่อย่างนั้น
น้ำมาตามแนวคลอง
รักษาให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้
ไม่ให้เอ่อออกไปสองฝั่งคลอง
ไม่ให้เอ่อสองฝั่งคลองมากนัก
ได้ไหมเรารักษาได้ไหมฮะ
ก็พยายามอย่างมากที่สุดอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าเวลาหลีประตูน้ำปิดประตูระบายน้ำบางส่วน
ขอให้เป็นไปตามนั้น
เปิดมากเปิดน้อยเนี่ยขอให้เชื่อฝ่ายเทคนิคเถอะนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะเพราะว่าผมไม่ใช่ฝ่ายเทคนิคผมฝ่ายคุยกับ ผู้คนนะแต่ผมก็เอาเรื่องของเทคนิคว่าขอให้เป็น
ผู้คน
เปิดบานไม่เกิน60เซนนะเปิดบานไม่เกิน80เซนนะเปิดบานไม่เกินเมตรหนึ่งนะ
อันนี้มันสำคัญ
เพราะว่าไม่งั้นแล้วถ้าเกินกว่านี้เนี่ยน้ำมันจะมามากเมื่อมามากเนี่ยคุมไม่ได้มันก็ไหลบ่าออกสองข้างทาง
นี่แหละ
พอไหลบ่าออกสองข้างทางกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับในกรุงเทพมหานครนี่ไม่เหมือนกับในทุ่งข้างบนนี้นะครับเพราะอะไรเพราะในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีท่อระบายน้ำใต้ดินเนี่ยเป็นพันๆกิโลเมตร
นี่แหละ ฮะ
เป็นยิ่งกว่าใยแมงมุมอีกนะครับแล้วใต้เนี่ยมันทำมา60
เป็นเครือข่ายเลย
ปีมั่ง <laughs> อะไรมั่งไม่มีใครรู้อะ
คือพูดง่ายๆว่าเราเข้าไปจัดการมันไม่ได้
มันไม่ได้แล้วอยู่ๆมันก็โผล่พรวดขึ้นมาเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าน้ำมันผุดขึ้นจากท่อระบายน้ำ
มันไม่ได้
ซึ่งหลายที่ก็เป็นปัญหาแบบนี้มาจากท่อทั้งนั้นเลย
ตลอดเลยเพราะว่าพอน้ำมันเกินกว่าการควบคุมของระบบน้ำที่ส่งโดยเทคนิคเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานี้ขึ้นมาพอเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วมันแก้ยาก
คลองยังพอเอาอยู่แต่ท่อเนี่ย
เข้าใจไหม คลองเนี่ย ท่อนี่ไม่รู้เลยไปโผล่ทางไหนจะรู้ก็ต่อ
จบเลย
บริหารไม่ได้เลย
เมื่อมันโผล่แล้ว
โผล่แล้วโอ้โห
<laughs> โผล่แล้ว แล้วโผล่ตรงไหนก็คือโผล่ตรงที่มันต่ำสุด นะทีนี้พอโผล่ที่ต่ำสุดเพราะน้ำเข้าไปที่ต่ำก่อนพอโผล่ที่ต่ำสุดคราวนี้แก้ออกยากที่สุดอีกเหมือนกัน
เพราะมันไปที่ต่ำแล้ว
พอไปที่ทำนะครับ
โอ้โหอันนี้เห็นภาพเลย
เพราะ <laughs> ฉะนั้น พอเข้าใจนะฮะว่าที่เราพยายามรักษาแล้วก็ให้มันระบบเนี่ยมันเป็นไปตามระบบ กลไกของน้ำที่เดินแล้วออกไปเนี่ยให้มันเป็นสามารถควบคุมได้ก็แล้วกันเนี่ย
ฉะนั้นที่ท่านบอกก็คือเข้ามากรุงเทพชั้นในบ้างเนี่ยมาลักษณะแบบนี้
ทุกอย่างจะดีที่สุด มา เราต้องการให้มาอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนข้างนอกเนี่ยก็ต้องเข้าใจเหมือนกันว่าเราไม่ใช่ว่าจะกั้นจนกระทั่งแห้งเผือดแล้วก็ไม่มีน้ำเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับมันก็จะต้องมีแล้วก็ต้องเข้ามา
เราก็เปิดประตูระบายน้ำแต่ว่า
ใช่ครับ
ในความกว้างที่ต้องฟัง
ที่สามารถคุมได้
ที่สามารถคุมได้แต่
สามารถคุมได้แล้วระบายน้ำออกได้
ท่านจารุพงษ์ยังมีคนถามนะทุกวันวันหนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นร้อยๆสายนะ